สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านนะครับรายการจะพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่นะครับนครปฐมนะครับกับที่นี่นะครับ สวนนกยูงสามพรานนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ฉีดวัคซีนมาครบ2เข็มเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไปตรวจโควิดแล้วนะครับไม่เจอนะครับ ไม่เจอโควิดเหรอไม่เจอหมอ ไม่เจอโควิดเหรอไม่เจอหมอแหมหยอกหยอกหยอกครับไปครับไปเข้าไปเที่ยวกันนะครับ ค่าเข้านะครับก็ปกติคนละ80 บาทนะครับถ้าเด็กจะ40นะครับแต่วันนี้เราโชคดีนะครับเขาเพิ่งเปิดวันแรกยังไม่ค่อยเรียบร้อยเขาเลยให้เข้าฟรีนะครับก็เลยได้นี่มานะครับขนมปัง20 บาทนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูน้องๆกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับตามเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันนะครับว่าจะเจอน้องอะไรตัวแรกครับ อ้าวมีปลาคาร์ฟแอบหลงอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวครับ มาจุดแรกนะครับเราให้อาหารแกะกันนะครับไอ้แพะนะครับนี่ครับขนมปัง นี่นะครับ น้องกินด้วยครับ ให้อีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ จับหัวหน่อย นี่นะครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันจุดต่อไปนะครับ คือนี่ครับโซนกวางดาวนะครับไปซื้อเพิ่มอีกครับ20ตัวนี้ก็20ให้ได้แต่กระต่ายนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ น้องกวาง นี่นะครับ น้องกวางนะครับ ให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับ มากับโซนนี้นะครับโซนกระต่ายนะครับเขาจะมีป้ายบอกนะครับระวังกระต่ายกัดนะครับ แล้วก็นี่ครับอาหารกระต่ายนะครับที่เราซื้อมา20 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าจะเจอน้องกระต่ายกี่ตัวครับ อยากบอกว่ากระต่ายที่นี่เยอะมากเลยนะครับ เดินตรงไหนก็เจอกระต่ายหมดเลยนะครับ แต่ว่าวันที่เราไปให้อาหารนี้น้องไม่ค่อยกินนะครับสงสัยคนให้เยอะจนมันอิ่มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเข้าไปจับเล่นได้นะครับน้องกระต่ายน่ารักมากนะครับ แต่ก็ระวังมันกัดมือหน่อยนะครับ ก็เป็นอีกจุดนึงนะครับที่นิยมมาถ่ายรูปนะครับกับจุดถ่ายรูปสะพานกลางน้ำนะครับแล้วก็มีป้ายสวนนกยูงสามพรานนะครับ เดี๋ยวมากันสักแชะหนึ่งนะครับ แชะหนึ่งครับ แล้วก็มาถึงกับโซนไฮไลท์นะครับก็คือโซนนกยูงนะครับตามชื่อสถานที่นะครับ อย่างที่บอกนะครับมีนกยูงมากกว่า1,000 ตัวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองตามไปดูนะครับว่าจะเจอนกยูงเยอะแค่ไหนนะครับ ตามไปดูด้วยกันเลยนะครับ ที่บอกว่าสวนนกยูงสามพรานเพราะว่าอะไรครับดูครับ เยอะมากๆนะครับนกยูงดูนะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนที่นกยูงเยอะเท่านี้มาก่อนเลยนะครับไปมาหลายสวนสัตว์นะครับ ไม่น่านะครับก็ถึงเรียกว่าสวนนกยูงสามพรานนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ครับดูนะครับนกยูงนะครับมีทั้งอยู่บนพื้นนะครับแล้วก็นั่นครับ เกาะอยู่บนขอนไม้ก็หลายตัวนะครับเดี๋ยวเดินตามดูกันต่อนะครับ ดูครับว่าทำไมเขาถึงชื่อว่าสวนนกยูงครับ นี่ครับดูกันครับให้ดูบรรยากาศยาวๆนะครับกับสวนนกยูงแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นชั้นๆครับที่เขาสร้างเพื่อนกยูงที่ไปเกาะอยู่ครับพักผ่อนของเขาครับดูครับ สวยงามมากเลยนะครับกับตรงนี้นะครับ เกาะกันเหมือนเป็นสแตนของเขาเลยนะครับแล้วก็เดิน ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเราเดินไปทางไหนนกยูงก็จะเดินตามเราเลยนะครับนี่ครับ ผมเดินตรงนี้เขาก็เดินตามมาทางนี้นะครับ นี่ครับดูครับเดินมาครับมาดูนกยูงครับเดินตามมานะครับ ผมเดินตามมานกยูงก็เดินตามมานะครับนี่ครับ เยอะมากจริงๆนะครับนกยูงนะครับถ้าใครชอบนกยูงนี่ไม่ผิดหวังนะครับ มาครับเดี๋ยวมาให้อาหารนกยูงกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปตรงที่โล่งๆนะครับนี่ครับ แค่ชูมาเขาก็เดินตามมานะครับ นี่ครับให้นกยูงหน่อยนะครับ ระวังเขาจิกโดนมือนะหล่นไปแล้ว ครับสอบนะนี่ มาโยนให้เขาแล้วกันนะว่าชิ้นเล็กละนี่ครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศไปนะครับยาวๆไปนะครับ เป็นไงบ้างครับกับที่นี่นะครับสวนนกยูงสามพรานนะครับก็อย่างที่บอกนะครับค่าเข้า80 บาทนะครับแต่ถ้ามาช่วงนี้ก็ ฟรีอยู่นะครับก็รีบๆมากันนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป หาอะไรกินนะครับเดินมาแล้วเริ่มหิวนะครับไปครับไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ มาถึงกันนะครับกับนี่นะครับ แสงตะวันฟาร์มเมลอนสาย4นะครับเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่เล็กๆนะครับที่บอกว่าบรรยากาศข้างในสวยงามมากนะครับมีปลาให้เรานั่งดูด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ และนี่นะครับจะเป็นทางเดินขึ้นชั้น2นะครับ นี่นะครับเราก็ขึ้นมาชั้น2ครับกับแสงตะวันฟาร์มเมลอนนะครับก็จะมีทางเดินนี่นะครับ เป็นทางเดินสายรุ้งนะครับดูครับ เป็นทางเดินสายรุ้งนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นมือนะครับคล้ายๆกับที่เวียดนามนะครับเดี๋ยวเราขอจะแอคนะครับตรงมือนี่นะครับสักรูปนึงครับ ครับแล้วก็เดินไปครับ นี่ครับคล้ายๆของที่เวียดนามมันเป็นมือขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นทางเดินนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะมีขอนไม้ให้ถ่ายรูปนะครับพร้อมกับป้ายคำว่าแสงตะวันฟาร์มนะครับเดี๋ยวสักรูปนึงนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับก็มีอีกขอนไม้หนึ่งนะครับปลูกด้วยมือดูแลด้วยใจนะครับแล้วก็จุดนี่ครับจุดไฮไลท์ครับ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวระหว่างรออาหารแล้วก็มานั่งเล่นชิงช้าก่อนได้นะครับมานั่งโยก กับบรรยากาศสวยงามมากับที่นี่นะครับ เยอะมากๆให้เพื่อนดูนะครับกินไปชมปลาคาร์ฟไปนะครับ ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอันนี้อันแรกนะครับ ข้าวผัดน้ำพริกกะปินะครับ อันที่สองก็นี่ ชุดเซ็ตขนมจีน แกงเขียวหวานไก่นะครับ แล้วก็มีของกินเล่นเบาๆกับนี่นะครับ ชีสม่วงมันม่วงนะครับเยิ้มๆอร่อยๆนะครับแล้วก็มีน้ำเมลอนนะครับ มีลูกเมลอนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าอร่อยยังไงครับแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ กินไปก็มีปลาล้อมรอบไปข้างๆเรานะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปกินนี่กันนะครับ นี่นะครับเรามาชิมอันแรกนะครับข้าวน้ำพริกกะปินะครับ ตักผัก นี่นะครับมะเขือไอมีข้าวโพดกับแครอทนะครับลองขอชิมน้ำเปล่าๆก่อนนะครับ เผ็ดขึ้นหัวครับอร่อยครับแล้วก็นี่รสกับข้าว คำใหญ่ๆครับ ตามด้วยผัก มีปลาทูด้วยครับ ได้กลิ่นของกะปินะครับ ไม่เค็มเกินไปแล้วก็ ความเผ็ดของกะปิกำลังดีนะครับถ้าใครไม่กินเผ็ดก็น่าชอบไปนะครับเดี๋ยวกินกันต่อไปนะครับ แบบนี้ครับ จานต่อไปนะครับ ซุปแกงเขียวหวานไก่นะครับเดี๋ยวมาเอาขนมจีนนะครับ นี่นะครับ ไม่ค่อยถนัดปกติใช้แต่มือครับนี่ครับ แล้วก็ ขอลองซดเป็นน้ำก่อนนะครับ เน้นๆครับ น้ำอร่อยครับหวานๆครับไม่ได้เผ็ดจนเกินไปครับมาสุดไก่ นี่นะครับช้อนกลางนี่นะครับ อร่อยครับ แกงพริกแกงทำได้ดีนะครับ โอเคครับตัวนี้ครับขนมจีนครับเดี๋ยวเรามาชิมของหวานกันดูอีกอย่างหนึ่งครับไอ้ของกินเล่นนะครับ นี่นะครับกับชีสมันม่วงนะครับ ขอไม่จิ้มซอสนะครับมันไม่ค่อยชอบนะครับเดี๋ยวฟังกันนะครับนี่ครับ ชิมนิดนึงก็ได้ครับ เราติดขนมจีนมาแป๊บนึงครับ จิ้มซอสนะครับ เป็นครั้งแรกที่กินกับชีสมันม่วงนะครับตัวมันหวานอร่อยครับ ทอดได้กรอบ กำลังดีนะครับ เดี๋ยวตบท้ายด้วยน้ำครับ ได้กลิ่นเมลอนหอมชื่นใจนะครับเย็นๆชื่นใจนะครับแล้วมีลูกให้เรากินด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูราคาว่าเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับกับที่นี่นะครับแสงตะวันฟาร์มเมลอนครับกับบรรยากาศสวยๆอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกินเสร็จก็สักหน่อยนะครับกันโควิดนะครับ ใครก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับกับทริป วันเดย์ทริป นะครับ ที่ได้เราไปก็คือสวนนกยูงสามพรานนะครับแล้วก็แวะมากินอาหารที่นะครับกับแสงตะวันฟาร์มเมลอนนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปเราก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ